Sorry? Oh, be careful. Be careful. Right there. Oh. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชีวิตติดล้อ in USA อีกแล้วนะคะวันนี้นิดกับคุณร็อกอยู่ที่รัฐฟลอริดานะคะแล้วก็อยู่ที่เมือง Crystal River นะคะวันนี้เรา เ่าเรือขยักไว้คะ่ะเราจะไปดูน้องพยูนหรือว่าแมนาทีที่เมกาเขาเรียกแมนาทีนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูน้องพยูนที่น้าําใสๆกันคะ่ะตามพวกเรามาคะ่ะตอนนี้พวกเรากําลังรออูเบอร์อยู่นะคะเพราะว่าเราจอดอยู่ที่แคมป์กราวใกล้ๆนี้นะคะแต่ว่าเราไม่อยากจะเอารถบ้านไปนะมันหาที่จอดรถยากนะคะก็เลยเรียกอูเบอร์นะคะนี่นะคะอูเบอร์เรามาแล้วนะคะไปคะ่ะขึ้นรถคะ่ะ เราเช่าเรือคายักไว้ที่นี่นะคะตั้งแต่2วันที่แล้วนะคะเราเช่าไว้ที่ห0ิบเหรียญค่ะนี่นะคะทุกคนเราเข้าไปเช็คอีกแล้วก็ได้ตั๋วนี้มานะคะเดี๋ยวเราจะไปให้คนที่ที่ท่าน้ํานะคะเขาก็จะเอาเรือให้เรานะไปค่ะ I I do I need it <laughs> Let's go I got it Can I put the bag first? What's that? Can I put this back in first? Uh, oh, yes. Yeah. Okay. Is this okay? Yep. Ini nak aku rocky long lau na. Here you go. You ready to go? <laughs> Thank you. Here we go. We off. เรายังไม่เห็นน้องพายุเลยนะคะทุกคนเราต้องไปใกล้ๆที่ t r e e s i s t e r Spring นะ look at the yes i am right below you oh look at the people we're going to hunch this manatees up there okay you think yes let's go there okay come on paddle lazy <laughs> hi คนเยอะมากนะครับที่นี่มามาพายเรือขยักดูน้องพยูนนะให้ Hi. keep working baby okay i help you now <laughs> ทุกคนน้องพยูนเขาจะอยู่ในน้ำอุณหภูมิที่อุนอ่นๆนะคะเขา อยู่นี่ e r e เขาไม่สามารถอยู่ได้ในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า68อ,องศาฟาเรนไฮส์นะคะทุกคนเ,คเขาถึงมาอยู่ที่นี่นะเพราะว่าอ,อ,อุณหภูมิของน้ำที่แม่น้ำนี้74องศาฟาเรนไฮส์ทั้งปีเลยนะคะคนี่ตรงนี้นะคะทุกคน ทรีซิสเตอร์สปริงนะคะที่แ e, มนาทีอยู่ที่น้องพยุนมันอยู่นะคะเยอะๆเลยคะ่ะทีนี้ตรงนี้นะคะเข้าไปตรงนี้นะคนเขาว่ายน้ำไปดูแมนาทีกันนะตรงนี้เองนะ ไปะยู่เลยนะคะทุกคนนี่จกครึ่งชั่วโมงแล้วนะแต่คนเยอะมากค่ะ Where is m a n a t e I'm gonna crash! What are you doing? Here you go. Good job, buddy. Busy road here ดูความใสของน้ำนะคะทุกคนอ Oh be careful hun. Be careful I'm sorry โอ Oh I'm sorry นรย์ดูสิดูนิดูสิรูสิดูสิดูสิด้นิดูะยูนิดูสิดูนิดูสิูสิดูสิดูสิดูส you gonna get in there again. Yeah, I know, but I'm trying not to disturb the water or people. See? They Oh, that was pretty ในที่สุดเราก็ได้เห็นน้องพยูนของเรานะคะวันนี้มีความสุขแล้วะคะ่ะตรงนี้คือจุดที่ที่มีน้องพยูนเยอะที่สุดนะคะคนก็เลยเยอะมากนะคะตรงนี้

Oh, look like I'm drunk, babe. Get out from here. Oh, and what is in here? Duck? Yeah. Duck, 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 duck. So tight here, babe. Oh, the problem is you just don't have on straight line. <laughs> people are waiting for us. They said we keep coming down. I'm sorry. If <laughs> she went in a straight line, we'd have been there 45 minutes ago. <laughs> <laughs> it's my first time in my life. Yeah, you're you have to turn around. He's not helping. You're really <laughs> yeah. we're supervising. You're keeping is to keep an eye on the operation. <laughs> Well, <laughs> I'm sorry. You too. Working, oh, break, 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 break! No break. I'm sorry. No break. I'm so you are terrible. Oh my goodness. I'm so sorry. <laughs> you are terrible. I'm sorry. Nobody now. Better. Uh, you got that in video? You better. <laughs> <laughs> oh my goodness. That I stopped the tape for a minute. <laughs> Stop the game of chairs for me. Oh. I just <laughs> oh, okay. We should wait for that lady. Yeah, yeah, go ahead. I'll tell you what, let me explain. Can we? No, that's not going to work. Hello. Here we go. ทุกคนวันนี้เราได้เห็นน้องพยูนหรือว่าแมนนชีเรียบร้อยนะคะยังไงวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย